We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye. Now you gotta walk, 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 walk,
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องTaraKumaอีกแล้วนะครับ และ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะ และวันนี้ผมจะมาสุ่มทัด UR นั่นเองนะครับ ไป วันนี้มันมาแล้วเราก็ต้องจัดนี้ในที่สุดมันก็มา ไปเลย 280 ใบตึงๆมา ดูดิว่าเราจะได้หรือเปล่า ไปโลที่ 1ถ้ามันมามันก็มาเลยนะ แต่ถ้ามันไม่มามันก็ไม่มาหรอก ไป skip ไปเถอะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย จะมาไหมเนาะจะมาไหมเนาะ เออใช่ และ EP นี้ผมไม่ได้แค่มาสุ่มนะ ผมจะมารีวิวพร้อมกันเลยนะ ไป รอบที่ 2ทองจะออกหรือเปล่า ไป เฮ้ย ลูกแก้วออก ลูกแก้ว ลูกแก้วออก เฮ้ย ดีว่ะ ไป รอบต่อไป รอบที่อะไรวะ รอบที่ 3มั้ง เออ ใช่ รอบที่ 3โลที่ 2ก็ออกเลยนะ โคตรโชคดีอ่ะ ไป skip ไปเลย ออกไหม โอเค ไม่ออกนะ โอเค งั้นเราไปต่อกันที่รอบที่ 4 กันเลยนะครับ ไป มารอบที่ 4จะออกหรือเปล่า skip ไปเลย ทอง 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 ทองไหม โอเค ทองไม่มา ไปรอบที่ 5โลที่ 5รับมีรอชาร์จละกัน ไป ดูดิจะออกหรือเปล่า โอเค ไม่ออก ม่วง 2ซะด้วย มา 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 skip ไป ยาวๆ คลิปนี้ skip ไป ออกไหม ออกหรือเปล่า โอเค ไม่ออก ไปอีกหนึ่งรอบ สกิปไป นี่หมุน มีหมุน แบบนี้จะต้องออกแน่นอน มั้ง ออกหรือเปล่า โอ้ย ออกไหม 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 โอเค ไม่ออก ไปอีกหนึ่งรอบ จะออกหรือเปล่า ไป ม่วงตัวแรกอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มา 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 หินพัฒนามา 80 โล หินพัฒนาออก 2 ลูก คุ้มไหมวะเนี่ย ไม่รู้อะ โลที่ 9 ไป เรามาได้ครึ่งทางแล้ว ไป สกิปไป ครึ่งทางแล้ว ไป 90 โล อีก 90 โล ตึงตึง ออกไหม เฮ้ย เฮ้ย ออก เออ ออกเป็นตัว ก็ดีอยู่ เพราะผมไม่มีตัวมัน หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าไอดีนี้มีหรือเปล่า มา ขอทองอีกรอบ ขอทองอีกหนึ่งตัว ได้ไหม โอ้ย เหมือนมันจะไม่ให้ ไปอีกหนึ่งตัว อีก อีก ไป ไป ออกไหม หิน ขอหิน ขอหินมัน ไม่เอาหินพัฒนาก็ได้ตอนนี้ ขอหินมันเลย ไปเลย สกิปอีกรอบนึง ออกไหม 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 ออกไหมก่อน โอเค ไม่ออก อีก เราเหลืออีก 60 โลนะทุกคน ใช้ไปทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณ 120 โลละ ตอนนี้เราใช้ไป 120 ใบละ เหลืออีก 60 ใบ ไป ผมคิดว่าน่าจะเอาแค่พาร์ท 1 พอแหละ พาร์ท 2 น่าจะไม่น่าได้ แค่ 290 ใบเนี่ย มันไม่น่าพอ ไป เฮ้ย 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 หินมา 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 ไปดูก่อนเลย ไปรับเลยพรุ่งนี้ก่อน จะได้ไม่ต้องเปลืองเยอะ อยู่ไหนวะ นี่ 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 เฮ้ย งั้นเราก็พอแล้วดิ เอ้า แคปไปแอคก่อนเลยครับทุกคน ผมขอแอคก่อน 140 ใบ ได้ละทัตสึมากิ ตึงจ้าด อยู่ไหนวะ นี่ เราไปพัฒนากันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลย ตัว UR มาที่สุดก็มาแล้ว ไม่รู้ว่ามีใครเอาหรือยัง แต่ผมเอาตั้งแต่ 6 โมงแล้วเนี่ย เท่จัดเลยว่ะ โคตรเท่อะ โคตรตึง ตึงจัดเลย อยู่ไหนวะตัวมัน เอ้า อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาไม่เจอเอง อยู่ไหนวะ เรียงตามเลเวล น่าจะอยู่หลังสุดเลยมั้งเนี่ย อ่ะ อยู่ไหนวะ หากัน เออ นี่ไง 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 โคตรเท่อะ มา เรามาปั้นกันเลยนะ ไอดีนี้แม่งโคตรเยอะอะ มีของโคตรเยอะเลย ผมว่าผมโคตรชอบกรอบมันเลยอะ เนี่ยดูดิ กรอบโคตรเท่อะ ไป ไอดีหลักมีโกเคสึ ไอดีรองมีทัตสึมากิ UR ไป อัดให้สุด ดูก่อน ดูก่อนมีของไหม จะได้ไม่ต้องเปลืองของฟรี มีเปล่าวะ ดูเป๋า เอ้ย ดูเป๋าก่อน ไม่มี ผมยังไม่ได้รับของเลยเนี่ย ตื่นมาแล้วรีบมาสุ่มแล้วเนี่ยผมเนี่ย เฮ้ย เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เพิ่งตื่นแล้วมาทำคลิปเลยเนี่ย คลิปเนี่ย โอเค ไป ต่อ งั้นเดี๋ยวผมขอเร่งสปีดคลิปให้มันเร็วๆเลยนะ ไป โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะไปรีวิวนะ สุ่มอีกสัก10ใบแดงแล้วกัน วันนี้รู้สึกว่าโชคดีอ่ะ140ใบก็ออกละไม่การันตีซะด้วย วันนี้ดีใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาก็ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยขอสุ่มตรงนี้ด้วย ไป สุ่ม ออกเปล่าเฮ้ยออกว่ะ ไปเราลองไป PVP ดู ใครนี่ อ๋อเพื่อนที่พลังใกล้เคียงกับเราดีกว่า แบบนั้นน่าจะดีที่สุด คนนี้ก็ได้ เออใช่ทุกคนผมมีจะบอกด้วยนะ เดี๋ยวเดือนหน้าโซนิกมาเมื่อไหร่ เอาเลยเพราะว่า ผมมีอยู่140ใบใช่ไหมล่ะเนี่ย140ใบ เดี๋ยวเก็บได้อีก40ใบก็กลายเป็น180แล้วก็เอาโซนิกเลยนะ เดือนหน้าเอาแน่นอน รอดู เอาแน่นอนแค่นั้นแหละ มีใครที่พลังใกล้เคียงไหมว่า ขอไม่ต่ำเกินอ่ะ เอาคนนี้ก็แล้วกัน มาดูกันว่า ฟุบุกิ UR ตึงขนาดไหน อันติเหลือแค่2ตัวพอ โซนิคเขาได้ฝังสี่เงาก่อนไปใส่กาโร่ ไม่แตกเลยติดย่อท้อติดไม่ย่อท้อ โกริบัสใช้ คลื่นกัดก่อนปุ๊บปุ๊บ โอเคได้ครึ่งหลอด
不愉快。
ฟุยูไค damage 500,000หรือ5 ล้านวะ ฟุบุกิ ulti ไปอีกหนึ่งรอบ ตึงจัด ดูเลือดเขาดีทุกคน พลังเยอะตัว แต่ว่าก็เกือบแตกกันนะ
終わりだ。くたばれ。
เอ้ย กาโล ulti ใส่ว่ะ ครึ่งหลอดแล้วไงอ่ะ ครึ่งหลอดแล้วไงอ่ะ แค่นั้นแหละ ไปสะบั้นแค้นพอเราฆ่าเพื่อนมันไปนะ แล้วก็ไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียว มา ชนะ ก็ตึงอยู่นะ ฟูบุกิผมว่าก็โหดดีนะ อันนี้ก็ขนาดผมยังไม่ได้อันนี้เลยนะทุกคน เนี่ย ผมยังไม่ได้ปั้นของเลยเนี่ย
出直したらどうかしら。
เนี่ยของผมยังไม่ได้ปั้นเลย ก็โหดขนาดนี้แล้วอะ เดี๋ยวลองไปถอดของกับตัวอื่นๆดูดีกว่า
進化の必要性がこのグロリバース
ฮะ เดี๋ยว
あなたの意見。ああ、期待。
อะไรวะเนี่ย
俺は俺なりに。ああ、期待し。俺は俺なりに対空攻撃し。ああ、あなたの意見が聞きたいな。この
เจ้าของเก่ามันเล่นยังไง
獣王はいかなる
มันเอาของไว้กับตัวอะไรหมด
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
ถอดมา ถอดมาให้หมดเลย
チンマンだ。
ดูก่อนมาใส่กับตัวอะไรบ้างนะ ดูแป๊บ เผื่อมีโจมตีความเร็วอยู่
そんな先に気づく。
โอเค ไม่น่ามีตัวอะไรละ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ไป แล้วก็ ตัวนี้ผมเน้นอะไรดีวะ เน้นโจมตีแล้วกัน ฟูบุกิก็เน้นโจมตีอยู่แล้ว
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。こいつら協調性
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ตัวอะไรดี ดูก่อน
地上人どもか。俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ดูเจ้าของเก่ามันอัดดิ
ああ、期待してるぜ。
เล่นอะไรเนี่ย
あなたの意見が聞きたいな。このグロリバースを倒すことなど不可能。
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ต้องแยกของกับตัวที่มันแบบไร้ค่าไร้ค่าหน่อย
自分たちにあなたの意見が聞きたいな。
มันเล่นยังไงเนี่ย ไป ก็นั่นแหละนะทุกคน ฟูบุกิ UR ตึงจัดเลยนะ เพราะว่าโหดอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาโซนิกอยู่ เพราะว่าทีมผมมันไม่มีตัว buff ความเร็วเลย กะจะเอามาแทนแทงท็อปไปตรงนี้แหละ ประมาณนี้นะทุกคน งั้น ผมขอไปละ